สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดู 10 นักเตะที่ทำรายได้เยอะที่สุดของปี 2019 กันนะครับผม ฟร้องซ์ฟุตบอลนะครับได้เผย 10 อันดับนักเตะทำรายได้เยอะที่สุดในปี 2019 ซึ่งการจัดอันดับในครั้งนี้มาจากปัจจัยต่างๆ หลายอย่าง ได้แก่ค่าเหนื่อยของนักเตะ โบนัสที่นักเตะได้รับจากต้นสังกัด รายได้จากสปอนเซอร์ รายได้จากการตลาดและธุรกิจอื่นๆนะครับ ก็ก่อนจะไปรับชมกันนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวเพื่อนๆก็ลองทายในใจกันดูนะครับว่า 3 อันดับแรกที่เป็นนักเตะที่ทำรายได้เยอะที่สุดนะครับ จะเป็นใครนะลองทายในใจเล่นๆนะครับเดี๋ยวดูนะครับว่าจะถูกหรือเปล่านะครับผม มาดูกันที่อันดับ 10 เลยครับ ได้แก่คีเลียน เอ็มบัปเป้นะครับของปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับ โดยทำรายได้ไป 24.73 ล้านปอนด์นะครับ หรือประมาณ 989 ล้านบาทนะครับผม ไปต่อกันที่อันดับ 9 นะครับ ได้แก่โรเบิร์ต เลวันดอฟสกี้นะครับของไบเยิร์นมิวนิกนะครับ โดยทำรายได้ไป 26.56 ล้านปอนด์นะครับ หรือประมาณ 1,062 ล้านบาทนะครับผม อันดับ 8 นะครับ ราฮิม สเตอร์ลิงนะครับของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับทำรายได้ไป 30.96 ล้านปอนด์นะครับ หรือประมาณ 1,238 ล้านบาทนะครับผม อันดับ 7 ครับ อันเดรียส อิเนสตานะครับของวิสเซลโกเบนะครับทำรายได้ไป 31.14 ล้านปอนด์นะครับ หรือประมาณ 1,245 ล้านบาทนะครับ อันดับ 6 นะครับ ได้แก่ เอเดน อาซาร์นะครับของเรอัลมาดริดนะครับทำรายได้ไป 35.25 ล้านปอนด์นะครับ หรือประมาณ 1,410 ล้านบาทนะครับ อันดับ 4 นะครับ ขออภัยครับ อันดับ 5 นะครับ ได้แก่ อองตวน กรีซมันน์นะครับของบาร์เซโลนานะครับทำรายได้ไป 35.25 ล้านปอนด์นะครับ หรือประมาณ 1,410 ล้านบาทนะครับ อันดับ 4 นะครับ ได้แก่แกเร็ธ เบลครับของเรอัลมาดริดนะครับทำรายได้ไปประมาณ 35.45 ล้านปอนด์นะครับ หรือประมาณ 1,418 ล้านบาทนะครับ อันดับ 3 นะครับ ได้แก่เนย์มาร์นะครับของปารีสนะครับทำรายได้ไปประมาณ 87 ล้านปอนด์นะครับ หรือประมาณ 3,480 ล้านบาทนะครับ อันดับ 2 นะครับคริสเตียโน่ โรนัลโด้นะครับของยูเวนตุสนะครับทำรายได้ไป 109 ล้านปอนด์นะครับ หรือประมาณ 4,360 ล้านบาทนะครับ และอันดับสุดท้ายอันดับที่ 1 นะครับ ได้แก่ลิโอเนล เมสซี่นะครับจากบาร์เซโลนานะครับ โดยทำรายได้ไปทั้งหมด 120 ล้านปอนด์นะครับ หรือประมาณ 4,800 ล้านบาทนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ